ทรงเป็นศูนย์รวมใจไทยทั้งชาติ พระปรีชาสามารถอันปราดเปรื่อง ทรงธำรงศิลปหัตถกรรมให้รุ่งเรือง จนลือเลื่องเฟื่องฟูสู่สากล สมเด็จพระพันปีหลวงของปวงข้า พระเมตตาประชาราษฎร์ดังหยาดฝน ในวาระดิถียิ่งมิ่งมงคล ขอพระชนม์สิริสวัสดิ์พิพัฒน์เทอญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า คณะผู้บริหาร คณาจารย์ เจ้าหน้าที่ นักศึกษา และศิษย์เก่า สถาบันบัณฑิตพัฒนบริหารศาสตร์